ความรักเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ก็ดีค่ะ ก็ใช้ชีวิตทุกวันแบบปกติอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เร่งหรือแบบไม่ได้ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เบรกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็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 เริ่มแบบเออเดินเดินไปทีละก้าวทีละก้าวมากกว่า
แต่เรียกว่าตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะ
พัฒนาทุกอย่างมันต้องพัฒนาอยู่แล้วค่ะ อย่างที่เจ๊แบบเคยให้บอกพี่ๆนะคะตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ คือจริงๆอืมเป็นคนค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่อนค่อนข้างพอพอพอเริ่มที่จะแบบคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะค่อนข้างแบบเออก็ไปค่อยๆไปทีละก้าวอะไรเงี้ยก็มันก็มีอะไรที่ที่ที่พัฒนาขึ้น
ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันใช่ป่ะครับ
อ๋อไม่ได้เชิงค่ะแบบต้องบอกว่าเป็น มันเป็นความบังเอิญมากมากกว่าเพราะว่าปกติจริงๆแล้วทุกๆปีเนี่ยเจี๊ยบจะไปเขาดาวเชียงรายกับพี่นุ่นอยู่แล้วก็ปีนี้ก็ปีที่ห้าแล้วที่ไปกันมาอะไรเงี้ยค่ะแต่พอดีว่าเออ คุณเขา ก็ตอนแรกก็แบบเออแบบเขามีงานเขาดาวทุกปีอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะไปเขาที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็มารู้อีกทีว่าเฮ้ยได้ได้เขาก็ไปเขาเขาดาวที่เชียงดาเชียงรายอะไรเงี้ยพอดีเลยก็เลยแบบอ๋อโอเคไปเจอกันที่นู่นละกัน
ก่อน
ก็เลยถือโอกาสเที่ยวด้วยหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็แบบพักผ่อนไปด้วยค่ะ
ไปไปไหนกันมาบ้าง
ก็จริงๆก็อยู่เชียงรายนั่นแหละค่ะแล้วก็เจี๊ยบก็อยู่ที่เชียงรายแล้วก็เจี๊ยบก็ลงมาหาน้องสาวที่มชพอดีน้องสาวเจี๊ยบเอ็นติดที่มชแล้วก็ตั้งแต่เขาเอ็นติดก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลงมาเที่ยวเชียงใหม่ต่อ
พาไปเจอน้องสาวด้วยป่ะครับหรือว่า
ก็ไปก็ต้องเจอ
ไม่ไม่แล้วมีคุยมีอะไรกันไหมครับ
ก็ปกติอะค่ะคือจริงๆก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะก็ไปทานข้าวอะไรก็ก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าวัตถุประสงค์ที่เจี๊ยบลงไปเชียงใหม่คือเจี๊ยบลงไปหาน้องไปเยี่ยมน้องช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเขาดาวน์ด้วยกันได้ไหมคะอันนี้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่วงเขาดาวเจี๊ยบก็อยู่ของเจี๊ยบเขาทำงานเออเราก็อยู่กับพี่พี่แล้วก็เพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเขาเขาก็แยกตัวไปทำงานในส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเขาดาวน์เสร็จก็มาเที่ยวด้วยกัน
อืมเดี๋ยวเขาดาวมันก็ต้องเจอกันอยู่ดีอะค่ะ
มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าเออพี่เจี๊ยบงอนพี่อา ตอนปีใหม่
งอน
เออ
งอนเรื่อง
งอนเรื่องไม่ยอมไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีแล้วเพราะว่าคือจริงๆอย่างที่บอกเออตั้งแต่ต้นแล้วว่าพอถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องทำอะไรที่อืมมันไม่มันไม่เด็กแล้วอะค่ะจะมานั่งงอนหรือจะมานั่งแบบงี่เง่าเลยก็ไม่ไหวก็คุยตั้งแต่แรกแล้วว่าโอเคถ้าเกิดปีใหม่ที่ผ่านมาต่างคนต่างยุ่งต่างคนต้องต่างทำงานก็ไม่เป็นไรค่ะก็แยกย้ายเพราะว่าเจี๊ยบก็บอกชัดเจนว่าเจี๊ยบขึ้นเชียงรายนะเพราะว่าทุกๆปีจะไปกับพี่นุ่นอะไรเงี้ยก็ทุกๆปีอยู่กับเพื่อนตลอดก็ไม่อยากให้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากมากจนแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังใช้ชีวิตของเราตามปกติแต่เป็นโชคดีมากกว่า
เขามีชวนเขามีชวนไปหรือเปล่าคะที่ที่จะไป
เขายังไม่ทันได้เอ่ยเลยค่ะไปจะบอกก่อนว่าแบบจะไม่ไปอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าไปคือจะแบบจะขึ้นเชียงรายก็จะโอเคถ้าเกิดจะไปเชียงรายก็ไปแต่ถ้าเกิดเขาต้องทำงานที่อื่นก็โอเค whatever ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วตอนนี้พอคบกันมันเหมือนต้องปรับตัวหรือว่าทะเลาะอะไรกันบ้างหรือเปล่า
อืม มันก็เรื่อยๆมากกว่าค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็มีเรื่องก็อย่างก็อย่างอย่างอย่างที่เคยบอกไปเหมือนกันว่าคือเราทุกคนบางทีแบบมันไม่ได้เกิดมาในพื้นฐานเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันมีความคิดความอ่านที่ค่อนค่อนข้างแตกต่างกัน นิสัยบางอย่างอาจบางคนอาจจะแบบมองว่ามันคล้ายกันแต่พอพอพอคนที่เป็นแบบเจ้าตัวจริงๆลงไปสัมผัสอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจมากกว่าว่าเราเราพอใจที่จะรับกับมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง
แสดงว่าก็ต้องมีมีทะเลาะกันบ้าง
มีทะเลาะมีอะไรกันบ้าง
อย่าอย่าเรียกว่าทะเลาะดีกว่าค่ะมันมันมันไม่ใช่หรอกแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นเป็นวิถีในการที่จะทำความเข้าใจกันมากกว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะในเรื่องของแบบ ผู้ชายผู้หญิงคือจริงๆคนเป็นเพื่อนกันเรียนกันมาบางที สามสี่ ปีเลิกคบกันตอนปีสี่ยังมีเลยอ่ะมันมันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะที่แบบมันต้องจูนกันทุกๆแบบทุกๆเขาเรียกว่าอะไรทุกๆแบบฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ปรับกันเยอะไหมคะ
เรื่อยๆค่ะต้องบอกว่าเรื่อยๆมากกว่าเพราะ เออ เราเคยรู้จักแบบว่าอ๋อในแบบแค่แบบเอ้ยภายนอกแบบอย่างหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็รู้จักเราแค่แบบเอ้ยกรอบข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้ว่าแบบจริงๆอีกมุมนึงเราเป็นคนยังไงอะไรยังไงเนี่ยบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างงี้ก็ได้
มีจุดไหนที่ตัวเองแบบต้องปรับเข้าหาเขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วส่วนไหนที่เขาแบบต้องปรับเข้าหาเราบ้าง
ก็ โอ้ถ้าพูดตอนนี้นึกไม่ออกอ่ะมันนึกไม่ออกอ่ะ
จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
เออมันเรื่อยๆอะค่ะ
ตอนนี้
มากกว่า
ตอนนี้จูนกันโอเคหรือยัง
โห
หรือว่าจะทุกหรือว่าต้องจูนทุกวัน
อืม
มันก็ไม่ถึงกับต้องเจอทุกวันมั้งแต่ว่าก็แบบ บอกไม่ได้อะมันเป็นมันเป็น detail ที่แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าคือบางทีมันมันไม่มีอะไรลงตัวได้ได้ทุกอย่างภายในในระยะเวลาสั้นๆน่ะเจ๊ก็ต้องยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันก็มันยังไม่ได้ในระยะเวลาที่แบบ นานจนถึงขนาดที่จะจะพูดได้เต็มปากโอ้ยจะเข้าใจทุกอย่างมันไม่ใช่ถูกไหมคะอันนี้ก็ต้องแบบเออก็ต้องพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นแบบถามว่าจะมานั่งจูนทุกวันหรือเปล่าก็ไม่ใช่อีก เอาเป็นว่าเป็นตัวของตัวเองทุกวันมากกว่าว่าแบบเอ้ยเราเป็นตัวของเราแบบนี้เขาก็เป็นตัวของเขาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างอย่างที่บอกว่ายอมรับได้ไหมถ้าเกิดยอมรับได้มันก็ผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดยอมรับไปไม่ได้ก็คือไม่ไม่ได้อะค่ะ
แล้วตอนนี้
พี่เจี๊ยบกลัวกลัวผิดหวังไหมอีกไหมหรือว่ายังไง
ไม่เลยค่ะคือจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณความรักครั้งที่ผ่านมาที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราโตขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าไม่ยึดติดอะ ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรถ้าเกิดวันนี้วันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าเราก้าวเราจะเจอหลุมหรอหรือเราจะแบบมีความสุขกับมันมากไหมหรือเราจะแบบทุกข์กับมันสุดๆเลยมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเกิดวันนึงมัน มันมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เราจะล้างไว้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะมันไม่มีเหตุผลว่ามันก็เสียเวลาก็อย่างที่มันมันมีประสบการณ์ครั้งที่ผ่านมาอยู่แล้วว่าเสียเวลามันก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะทำชีวิตที่มีความสุขดีกว่าเป็นตัวของตัวเองดีกว่าค่ะ
แล้วแล้วคนนี้เมื่อไหร่จะเรียกแฟนได้
โห อย่าบังคับให้เรียกหรือแบบนู่นนี่นั่นเลยค่ะคือจริงๆไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้ว่าแบบจะปากแข็งอย่างที่พี่ๆพูดอะไรเงี้ยหรือแบบเฮ้ยปฏิเสธปฏิเสธก็ไม่ใช่แต่ถามว่า มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะคือจริงๆก็ให้ เอ๊ะอะไรผ่านไปข้างหน้า
เป็น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต่อก็ได้ค่ะอ่ะเป็น
อ๋อเป็นเรื่องคือจริงๆให้มันให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าค่ะให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็จะว่า ทุกอย่างการกระทำหรืออะไรหลายอย่างมันก็มันก็บอกด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วบางทีไม่ต้องมานั่งพูดแล้วอย่างที่บอกคือ บางทีรูปที่ถ่ายลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วคือบางทีทำอะไรไปไหนก็ชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกคือเจ๊ก็เป็นคนชัดเจนกับชีวิตเขาก็ค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยึดหลักคือแบบเราเขาให้เกียรติเราเราให้เกียรติเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้าง
อืมโชคดีที่อย่างที่ทราบคือบ้านอากับเจี๊ยบใกล้กันอะไรเงี้ยนะคะเลยมีโอกาสได้แบบเออได้ได้พบคุณพ่อพี่อาบ้างเวลาที่แบบไปที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อพี่อาก็น่ารักนะคะคือช่วงที่แบบคุณแม่ไม่สบายอะไรเงี้ยเขาก็เออถามสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ คุณแม่ก็ ต้องบอกว่าคุณแม่ปล่อยวางมากขึ้นแล้วนะตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็เห็นเราแบบ happy เขาก็พอแล้วแค่นั้นแล้วก็ ดูว่า อ่อนน้อมถ่อมตนหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะมือไม้อ่อน
แล้วท่าที ท่าทีของอาเองเนี่ยครับมีพัฒมีแบบพยายามมากขึ้นไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเขา
ไม่ต้องบอกว่าคือเขาเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ง่ายมากอยู่แล้วอ่ะคือถ้าเกิดใครรู้จักนิสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างแบบเขาค่อนข้างติดดินมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ากับผู้ใหญ่ได้เก่งแล้วก็แล้วก็คุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่
แล้วท่าทีกับตัวเราเองอะครับผมเขามีแบบทำคะแนนบ้างไหมหรือยังไง
ไม่เลยค่ะจะบอกว่า เจ๊เป็นตัวของเจ๊สุดๆเขาก็เป็นตัวของเขาเองสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะฉะนั้นคือแบบมันมันเห็นในในมูดดี้ที่มัน โอ้โห ไม่ อย่างนี้เหรอวะมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะไปปรับหรือไปเปลี่ยนอะไรก็เขาจะมานั่งทำคะแนนเพื่ออะไรคงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นตัวของเขา